เครือหยังนี่
คือกิน
ฮะ
คือเรากิน
เครือหยังเกาะ
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เครือกิน
โดย
เออบ่แม่นเครือหมักฟักบ่
คือมันเขาให้
ฮะ
ยานเขาให้
บ่บุญสิเอาเงินให้เรา ไป ไปพาไปหาเนี่ยอยากเห็นหน้าแม่ย่าเจ้าอยู่ข่อยก็ได้ เราสิว่าจั่งใดได้เห็นข่อยนี่เนาะ เราอยู่เฮือนบ่
แล้วเว้าดีแหละเห็นอาย
เราบ่ดีบ่
โดย
ยังบ่เห็นได้ซะยังบ่เห็นแล้วเราหายบ่
สตองดึงนะอันสตองตัว
เออกำลังสิจะโดย
จูติโก อืมจูเมื่อแต่โปน
ไปเยี่ยมเขาเป็นใคร
ไปเยี่ยมเขาเป็นไข้
โดยไปเยี่ยม
เออ
เออ
ญาติแล้วว่าพี่
เคยหายบ่ลูกไผ่นี่
บ่หายมัน
บ่หายบ่
เออ
เออแม่นแท้บ่บ่หาย
แม่นแท้เฮือนไผเฮือนมันน่ะลูกเอ้ยหายพะช่างลัน
เออบ่หายบ่ผิดบ่เถียงกันเด้ออ่าฟ้าฝนโซนันทากำลังจะเทลงมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ทางบ้านน้องฮอนด้าก็เสียงกบอาดอาดอยู่พี่น้องเนาะกำลังเร่งรีบมือทางนั้นก็ได้อยากให้เฮือนซ่านแล้วไวๆเนาะฝนก็สิไล่เทลงมาแล้วพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ๋ยเนาะพบพ้อกับช่อง YouTube ปะบุญสารวันคือเก่าคือเดิมมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเอาพอดีพี่น้องเอ๋ยเนาะมาเห็นทางน้องใดพี่น้องกำลังอีลูกขั้วอยู่สวนเฮ็ดหยังอยู่เด้กำลังขุดกำลังฟังหยังเด้พี่น้องเอ๋ยเนาะพี่ขั้วสวนเพิ่นก็ได้อ่าหมากดอกยอดหมากบวบบ่หรือยอดหมากหยังเด้นี่เนาะอ่าใช้ทางเข้าอยู่ไสบาดนี่ทางเข้าสวนเจ้าอยู่ไสลอดตารางเฮือนเลยโอ้แบบลอดตารางเข้าได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะอ่าเอาสบายดีเด้อทางน้องได้โอ้มาอ้ายขออนุญาตหนีบไม้เนี่ยอ่าขอฟังเสียงหน่อยพี่น้องกำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะอ่ามาแต่ละเทื่อบ่เห็นเราเฮ็ดมามื้อนี้เราเฮ็ดขมุกขมุมอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังเฮ็ดหยังน้อง
เฮ็ดสวนผัก
เฮ็ดสวนผัก
โดย
กำลังเสียหญ้าสวนบ่
โดย
เออกำลังเสียหญ้าสวนออกแต่เครื่องปลูกของพังเนาะอืม นี่นะพี่น้องเราก็เฮ็ดอยู่ได้มามื้อนี้เนาะ อ่า อืมพี่น้องเอ้ยเราก็เฮ็ดอยู่ได้มามื้อนี้ <laughs> อ่าซับ เอ่อ ผักไอ้ หญ้าออกเนาะ
โดย
ยอดหยังนี่น้องนี่ เครือหยังนี่
คือกิน
ฮะ
คือเรากิน
เครือหยังเกาะ
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เครือกิน
โดย
เอ่อบ่แม่น เครือหมักฟักบ่
คือหมกผักนั่นแหละ
แม่นบ่หมากใหญ่แม่นบ่
โดย โดย
เออ <laughs> บ่ฮู้เว้าเนาะ
โดย
ภาษาเราเทิงเอิ้นว่าจั่งใด
กระดก
กระเดิก
กอดกระดก
อ่าเครือหมากกระเดิก
โดย
ห่วย เครือหมากกระเดิกว่าซั่น <laughs> พี่เด้มันออกมาทางทางล่ะเครือตัวนี้เอาเข้าคืนเด้อ
โดย
นี่เอาคืนทางนี่เจ้าต้องเฮ็ดอันนั้นแม่ หา ไม้ ซักขึ้น เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมนี่ เฮ็ดเป็นสี่มุมเสาหนึ่ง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 กะเฮ็ดข้างบางเทิงเด้
โดย
ให้เครือมันขึ้นเด้ ถ้าว่าเจ้าบ่เฮ็ดข้างนี่มันสิ เลื่อยไปตามขี้ดินได้นี่ อ่าหรือว่าเอาขึ้นทางกกล้วยผมก็ได้ ถ้าเป็นไปได้นะ เฮ็ดข้างมันต่างหากเด้อ
โดย
เฮ็ดเป็นบ่
เป็น
บอกผัวเจ้าเด้อ
โดย
อ่าเพราะว่าเจ้าบ่เฮ็ดนี่มันสิออกไปทางนอกแล้วนี่มันสิไปทาง ดินดอนตอนหญ้าของผู้อื่นเนาะอืมมันกำลังออกไปนี่ เออ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
เอ้ายังบ่กินอยู่
บ่มีอาหารกิน
บ่มีอาหารกินอีกแล้ว <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่มีอาหารกินเตผู้ผัวมาแหละมานี่เฮาสิบอก อ่า อันนี้เครือหมักฟักแม่นบ่ เครือหมักฟักแล้วเฮาว่าอยากแนะนำเจ้า เอาเสียมขุดให้มันเป็น
เฮ้ย
อ่า ขึ้นอยู่เทิงๆเนี่ยนะ
โดย
นี่ พอได้กินหมากมัน เนาะเดี๋ยวเราเครือมันออกมานอกแล้วเฮาเอาขึ้นเทิงนี่
เฮ้ย
เอาขุดเป็นลักสี่เหลี่ยมนี่เด้อ
เออ
เออแล้วก็
พอเพื่ออันก็มัน
เอามันให้มันไต่ขึ้นนี่แหละเด้อ เออพี่น้องเอ้ยเอ้า
หวัดดี
<laughs> สวัสดี
อ่าสบายดีนะ
อ่า
นับลีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีเออบายดี
ดี
เรายาน
เออเอาย่าน
บามลีบามลีไอบามลีเคยมาเราเราเห็นเราว่าสบายดี
สวัสดีข้อยก็เคยมาหลายเทื่อเด้จำกันบ่ได้บ่
เว้ยเราเว้ยจือบ่เคยเห็น
หาให้กินขนมจะเป็นหวัดยังจื่อกันบ่ได้อยู่
<laughs>
พูน
อ่าหวัดดีหวัดดี
เออ เอาถ่ายคอมถ่ายเล็กน้อยแล้วปิดคอมเมนต์พี่น้องเลยเนาะ ไปหาทาง น้องป้าเอื้อยเขาน้องใดก็ถ่ายปิดคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายช่อง YouTube เพิ่นก็ได้เนาะ อ่า ก็เลย เอฟ ซี คอมเมนต์บ่ได้ซ้ำเนาะ ปิดๆเปิดครับปิดเปิดไลน์ก็มัน อ่าฟื้นเพิ่นหลายแล้วเพิ่นสินำคลิปออกพี่น้องเอ้ยเนาะ
จือกะเก
ก็ลำบากอยู่ถ่ายคลิปกับพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอามีแต่เขาบอกตามนั่นนั่นแหละเนาะให้
โดย
นี่ไม่นะนี่เห็นบ่เราเช็ดตากผ้านี่
โดย
ให้มันให้เครือมันนี่ขึ้นมาพี่ นี่มันไต่ขึ้นมานี่ นี่ให้มัน ไต่ขึ้นเทิงนี่ หมอนไปทางอื่นเลยเนาะ
เด้อ
พอได้กินหมากมัน พอได้หมากมันมาแล้ว หนึ่งกินเนาะชุมเจ้าเห็นอะไรกินหมากมันเนี่ย
ต้มก็ได้
ต้มก็ได้เนาะ
เด้อ
อืม นั่นแหละจังหัก
ใส่ปลาแห้งกันได้ไหม
อ่าใส่ปลาแห้งหักษาดีๆนั่นแหละเนาะ
เด้อ
อ่า ฝนก็สิมาแหละ เมื่อคืนฝนตกแห้งอยู่บ่บ้านเจ้า
ตกแห้ง
ตกแห้ง
เฮือนเฮาอยู่บ่ได้แล้วฝนตก <laughs> หมดเปียก
เปียกหมดเลย
โดย
เออ พากันอยู่จังได้ละบาดเนี่ย
ก็ไปลบเฮือนเขา
ไปหลบอยู่เฮือนเขา
โดย
โอ้ บัดเช้าฝนตกจังมานอน
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ใส่ชุดใหม่เนาะ
นี่คือสุดอายบามเลยให้
ชุดอายบาบารี่ให้
โดย
เออ มาก็กำลังเห็นเพิ่นเสียหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ หญ้ามันขึ้นสวนลาว อืม
สวัสดี
สบายดีก่อน
อ่าสบายดีอ่ะ
สวัสดี
สบายดีสบายดีจักปีล่ะ
ว่า
สองปีแล้ว
สองปี
สวัสดีอ่ะไปสวัสดี
สบายดี เออ
ไปสวัสดี
มีแต่เว้าพอดีว่าสบายดี
เออขาเป็นหยังนี่ขานี่
<laughs> ขาเราเจ็บ
อืมมดกัดจักนี่บ่
มันดีดีมันเป็นอีก
อืมอ๋อมีตุ่มมาเลยนี่ฮะ
ตะกี้จึงย่างบ่ได้เอง้
โอ ย มีแนวกัดเราไปจัก หายาทาเด้อ ยาแดงยาหยังมาทาเด้อ เออ <laughs> กินข้าวแล้วบ่ลูกก็ได้ หืม ยังอยู่
ยังบ่มีอาหารกิน
อื ม
อาจก็อี
มีอาหารกินพี่น้องเอ้ย อ่า ปลากระป๋องเด้เพิ่นเอาให้บ่ได้กินบ่ซะ
เอาไปกิน
ฮะ บ่ได้กิน
ยังสองป้องเราแบ่งให้แม่ย่าเราแบ่งให้เอื้อยเรา
อ๋อแบ่งให้แม่ย่านำ
โดย ให้เรากินน้ำ
อืม ใช้เฮือนแม่ย่าเจ้าน่ะอยู่นี่บ่ อยู่นี่นี่
โดย
หลังนี่ล่ะวะ
โดย
เออ <laughs> โอ้ทั้งเพิ่มก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยหิวไปยังเด้ลงตุงติ่งเนาะ
โอ้ยหิวมาม่าของฝากของต้อนเล็กๆน้อยๆให้แหละ
อืม
อ่า
บ่ได้เพิ่นเพิ่นกำลังพอดีแหล้วว่าบ่มีแนวกินอยู่นี่
หมูมีเนื้อกินอีกแล้ว
อ่า
หมดละ เอาสบายดีเด้อพี่
<laughs> สบายดีทั้งเพิ่ม
สบายดี
น้องเด้อ
เป็นจั่งใดไปเยี่ยม
โอ้ย
อ่าแม่ ปุ่นบ่
ตู้ ไม่ตู้
<laughs>
ไม่ตู้อย่างนั้นนะ
อย่าเปื้อน
ไม่ตู้ไม่ตู้เตื้องบ่ตู้อย่างนั้น
อย่าเปื้อน
อย่าเปลืองไม่ตู้อย่าเปลือง
อย่า อย่าเปื้อง
อย่าเปื้อน
อย่าเปื้อน
อย่าเปื้อนอย่าเปื้อน
อ่า ฝนก็สิมาแหละ
ใช้บ่เชียงไว้ได้ค่ะ
เสียงพุ่นเนาะ
นั่น โดยเอื้อยเห็นดานั่น
แม่น
อ๋อวนหน่อยอยู่นี่แน่เนาะมื้อนี้เนาะ
มานี่เฮือนหลังลามลุงเฮิมนะไม่ห่างลูกหนึงนี่
ไม่ห้างนึงบ่
แม่น
โดย
นี่
เออโอ้สิเข้าไปเยี่ยมแล้วอยู่ใช่นะ
แม่นแล้วก็
คำว่าไม่ห้างนี่ข่อยมักขึ้นยังนี่นะ
บ่
แม่น
โอ
นั่นนั่น
้
ใช่
ฮะเด้
นั่นแล้วอุ้มลูกนั่น
ฮะเด้นะ
อะไรบ่โอ้
แม่น
โดย
มือเฮือนเลยแป๊บนึง โดย
หัวชูจะดงไง
<laughs> เดี๋ยวทางลุงเฮิมมาเยี่ยมเด้อ
สิไปเยี่ยมมีนะ
อ่า
โดย
โดยโดย
เจ้าก็ห่วงแบบนี้อีก
<laughs> อ่า
<laughs> ขมุนต้อง
มักมักไม่ห้างเนาะ
ฮะ
<laughs> มักไม่ห้างเนาะเจ้าเนาะ
ไม่ห้างวิวขึ้นนะเพิ่นว่าโดยมากกับมากยังวิวขึ้นนี่แหละ
โดยเอ้าไปซอยเรือเพิ่นแหน่เพิ่นก็บ่มีคือกันเนาะ
โดย
เพื่อนก็เซาเซสุดเซซ่าอยู่
เออ
อ่าไปเตะมันล่มเนี่ย
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยเข้าไปก่อนเถอะนะเด้อโดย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 เอาสบายดีเด้อโดยโดย
<laughs> โดยโดยโดยสบายดีลุงเฮิมเนาะ อ่า ของฝากของต้อนมาให้แต่ละครอบครัวแล้วก็พี่น้องเลยเนาะเพื่อ สดสวยเป็นเบื้องต้นเนาะที่ซอยเป็นกกเหงามันก็ซอยบ่ได้พี่น้องเลยเนาะเฮาก็ตาม อ่าศรัทธาปัจจัยเฮามีพี่น้องเลยเนาะเล็กๆน้อยๆซอยกัน เนาะ อ่ากระเทินได้ขึ้นมาก็ ซอยอย่าให้มันทั่วมันถึงอะไรพี่น้องเอ้ยบ่ซอยได้น้อยเอ้ยบ่ซอยได้หลายก็ซอยได้น้อยก็ยังดีเนาะ
โดย
อ่า เป็นปากเป็นหยังอะน่ะ
เจ็บ
ฮะ
เจ็บแล้วคัน
มันคัน
โดย
มันร้อนในแล้วนี่ อืม ไปกินหยังบ่ เจ็บบ่
เจ็บ
อืม
เว้าก็บ่ได้
อืม พี่น้องเอ้ย อ๋ออันนี้บ่เฮือนฝนตกเมื่อคืนนี่นะ
โดย
อืมเพิ่นเอาผ้าห่มขังไว้พี่น้องเอ้ย โอ้
เบิ่งจุกซีก็หมดขาด
สีขาดไปแล้ว
นี่ หมดนี่
อืม
นอนบ่ได้แล้วคันฝนตกนี่
จุกปูจุกป่องอยู่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย อืม
ง่ายกลดบันได
นี่คือย่านลูกตกแท้นี่บ่
ยาน
คือบ่ให้หาผัวเอาผัวเอาไม้เอาหยังมาสอดใส่อีกแน่
ไกลไม้ตัด
ฮะ
อยู่ไกลพุ่นไม้
ไม้อยู่ไกลพุ่น
โดย
อืม หาสอดหาแซนซะแล้วย่านลูกตกคือมื้อนั้นอีกแล้วฮะ
โดย
อืม <laughs> เสาหลักนี่ไปใช่แหละ ขุดลงหลุมบ่
แล้วเอาลงแล้ว
อ่าถึงแล้วขุดลงหลุมเนาะมันเกะกะ นี่ เราขุดลงหลุมพูเนาะ เวลารถเที่ยวมันถึงสะดวกสบาย อืม เอาอันน่ะกระป๋ากระป๋องไปให้แม่ย่าเพิ่นว่าได้แน่
แล้วก็เอา
อืมแล้วก็เอาเนาะให้แล้วก็เอา
โดย โดย
เราบ่ได้ให้บ่
แล้วไม่ได้ให้กันให้ของเป็น
<laughs> เฮ้ย พาเราไปหาเนี่ยได้บ่
ยานเขาให้
ฮะ
ยานเขาให้
บ่บุญจะเอาเงินให้เรา ไป ไปพาไปหาเนี่ยอยากเห็นหน้าแม่ย่าเจ้าอยู่ข่อยก็ได้ เขาสิว่าจั่งใดได้เห็นข่อยเนาะ เขาอยู่เฮือนบ่
เราเว้าดีแหละเห็นอาย
เราเว้าดีบ่
โดย
ยังบ่เห็นได้ซะ ยังบ่เห็นแล้วเราหายบ่
สตองดึงนะอันสตองตัว
อืม ใช้เฮือนเรา
อืมตรงนี้
อืมเกิบใช้คือบ่ใส่เกิบก็ได้
บ่มีเกิบ
โอ้ยเนาะ ขอลงเฮิมลงเฮิมเบิดแล้วบ่
เป้เอ้ย นายจั่วมวยเลียวจั่วมวย ไปยัน
เฮ้ย ปาดีเมีย
ไว้ดิ
โอ้ยเนาะ
ไว้ไว้จะเดาเอง
เออกำลังจิจะโดย
จูตะโก อืมจูเมื่อเตะโปน
ไปเยี่ยมเขาเป็นใคร
ไปเยี่ยมเขาเป็นไข้
โดยไปเยี่ยมญาติแล้ว
เออ
อื
โอ้ย
ม เป็นจังไดแม่อยู่ดีไม่แห้งบ่
เออ
เออ ผัวไปใช้ซะ
ตายแล้ว
โอ้
ผัวตายแล้ว
ไม่พอยาตายดนแล้ว
เออแม่ไม้ อยู่เพลียวลูกเอ้ยเลี้ยงหลานสี่คน
อืม อืม
เออ
ไม่เท่าไม่ยากกับลูกไผ่คือกันเนาะ
อืม
หน้าตาจะคล้ายๆกันอยู่เด้น่ะคุณคุณก็คือกันเลยนี่ เออมีหยังก็ฮักแพงกันไว้เด้อ
เออ
เออบ่ให้บ่หยังกันเด้อ เออมีลูก ลูกไผ่ก็ซ้ำลูกตัวเองหั่นแหละเนาะ
อ๋อ
เออมาอยู่นำก็ฮับถือเป็นลูกเป็นเต้าไปเลย
เงินเธอบ่ได้
เออ กำลังจะกินข้าวกับหยัง
เดี๋ยวหัร
เออ เนี่ยมาอยู่นำกันก็ฮักเป็นลูกเป็นเต้ากันเลยแหละบ่ให้บ่เถียงกันเด้อ
เดี๋ยว
เออ
เออ
โอเค
เคยให้บ่ลูกไผ่นี่
บ่หายมัน
บ่ให้บ่
เออ
เออแม่นแท้บ่บ่ให้
แม่นแท้เฮือนไผเฮือนมันน่ะลูกเอ้ยหายพะช่างนั่น
เออ บ่ให้บ่ผิดบ่เถียงกันเด้อฮักแพงกันไว้อยู่ร่วมกันแหละปองดองกันไว้
เออตัว เออ
เฮานำมาเป็นดองกันเลยเด้ เออ <laughs> สิได้หยังกินข้าว
เป็นทำไม
กินกันไหมแม่น้ำเปา
<laughs>
กินกับหน่อไม้
เออ
เราไม่มีอาหารกิน
อืม แม่เจ้าก็สูบยาอยู่บ่
บ่ชู
บ่ได้เคี่ยวหมากบ่
บ่
โอ้ดีแล้วเนาะ
อยู่ชื่อกินข้าวกินกินแต่ข้าวบ่ได้ชู
เออ
บ่ได้ชูแถว
โอ้ย
กินแต่ข้าวอย่างเดียว ดีแล้วกินแต่ข้าวอย่างเดียวนะเนาะอยู่แต่บ่ได้หาซื้อ
อืมจริงอะยังมันกันไหน ตอกแล้ว
อ่า ยาสูบเคี่ยวหมากเนาะหาลูกจะเอาเงินไว้ให้ ซื้อ ในอยู่ในกินให้ลูกให้หลานซื้อขนมให้ลูกให้หลานเด้อ
เออ
เออเฮาก็บ่มีคือกันแต่อยากซอยเนาะ เอาให้ทางน้องใดนำเอ้าเฮียล่ะ อ่าทางน้องใดคือกันเนาะ ให้เอาไว้ให้ซื้อในอยู่ในกินซื้อยาไว้ให้ลูกกินเด้อ
ขอบใจเด้อ โดย
เออแล้วจ้ะแบ่งกันเป็นน้ำยิ้มใจกันเนาะ
โดย
อาวุธสิให้หลายก็บ่มีคือกันเด้อ
เออ
โดย
เออเฮามาเยี่ยมยามเจ้าเฮาอยากฝาก ให้เจ้านี่ฮักลูกฮัก ลูกฮักหลานเด้อ
เออ
มีหยังก็คอยเว้าคอยจากันเนาะ เออ ปองดองกันแล้วอยู่ร่วมกันแล้วก็ดีดีต่อกันเนาะแม่เนาะ
แต่บัดดี บัดนี้
เออ
แม่อายุจักปีล่ะ
ไปช่องคามกูฮู้ลูกเอ้ย
ตั้งแต่สงครามพู
เออ
คือยังงามอยู่เนาะ
<laughs> ยังงามอัน
คือยังงามอยู่
งามแหละเท่าแล้วงามแหละอัน
อื ม แต่สมัยสงครามพู
เออ
ตอนเพิ่นยุ่นระเบิดยังลงมาก็จะ
แต่แต่แต่ยุคเอ้ยก็บ่ฮู้แต่แต่ยุคแต่ย้อนแต่กี้อ่ะ
ยุค อืมปบบ่ตะกี้นะ
บ่ฮู้มา
อืม
บ่ฮู้ปบมาลูกเอ้ย
ตะกี้จะอยู่ไสตะกี้นะ
อยู่ ก็ไปอยู่ในป่าเนาะ
หรือว่าอยู่น้ำปลาหาดพุ่น
อยู่น้ำป่าน้ำดงบ่
เออ
อืมผัวไปเป็นทหารบ่
บ่
บ่
เป็นประชาชนคือกันนี่
เป็นกองร้อน
เป็นกองร้อนบ้าน
เออ
ยามผัวบ่อยู่ก็ อยู่กับลูกบ่
เอออยู่น้ำลูกแน่
อืมลูกเจ้าจะคนก็
ลูกค่อย
ผู้หญิงผู้หญิงเอาผัวหมดแล้วสาม
ชี้คน ได้ผัวชาม ยัง
อืม
อย่างน้อยสอง
เพลียวนี่ประชาว
อืม
ลานลานชาม
อืม
ลูกยังเพลียวลูกประชาว
อืม
อยู่นำกันลูกยังอยู่ต่าง
อืม
ก็หาคนอยู่เพลียว
อืม ทั้งเจ้าล่ะ บัดเฮือนเฮือนหลังใหญ่บัดอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออ
เพราะว่าฮีตคองประเพณีเจ้าน่ะ ถ้าว่ามีลูกมีเมียน่ะแยกเฮือนเนาะ แยกเฮือนต่างเนาะ
เออต่างก็อยู่นำกันเกี่ยวบันทึกต้องอ่ะ
อยู่นำกันบ่ถือกันบ่
เอออันก็เฮ็ดอันก็อยู่ลูกเอ้ย
อืม
อยากแต่งไหน
หลายคนหลานคอยก็ยันบันทึกต้องกับลูกนี่
อื ม
เออยันผิดกัน
โดย
หลานชี้สามคน
อืม
ชี้กับลูกประชาวคน
อืม
อืม
อืมเนาะ เอาจังได๋ก็สู้ๆเด้อ
อืม
หักแพงกันไว้และดีเนาะ
โดย
เออ
อ่า บ่ผิดบ่เถียงกันเนาะ อืม มีก็แบ่งกันกินเนาะ
เออ
บ่มีก็กินเกลือนำกัน อ่าบ่ให้เครียดบ่ชังกันนั่นแหละเนาะ
อืม ลูกเนี่ยเอ้ย ที่ลูกไปอยู่ต่างมัน
อืม
ให้เขาให้อะนะ
คันว่ามันเลยให้เกลือให้หยังเฮาให้แม่ย่านำ
อืม
อืม ถ้าว่ามีคนมาซอยมาหยังเจ้าก็แบ่งให้แม่ย่านำบ่
โดย
อืม
อืมมีปลากระป๋องเมื่อวานให้จักป๋องวันนี่
ออนจะมาจันดาแล้วให้ อยู่น้องนั้นแม่ไปเฮือนลูกแล้ว
อืม อืมได้กินอยู่บ่เจ้าก็ กิน
บ่ได้มาหมดเขากิน
เออเขากินเบิดก่อน
เออมือ
บ่ทันซ้ำ
มือช่วยเลยก็ก่อนกินยาลูกกินก็ยาให้มันกิน
อืม อืม <laughs>
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยก็หลายผู้หลายคนก็คอมเมนต์ว่า อ่าแม่เฒ่าหรือแม่ย่านี่บ่ถือกับลูกไผ่ว่าซั่น มันแม่นอีหลีบ่บ่ถือกัน
ถูกเออแหละบ่ถูกอ่ะเออ
เนาะคือเห็นก็ลมโอถือกันอยู่
บ่ถูกตกลูกบ่ถูกอันเตะบ่ถูกกับลูกอันหลานเด้อ
อืม อืม
เฒ่ามา
อืม
อยู่นำกันลูกนี่ไผอยากะ ช่อยลูกนี่ช่อยกัน
อืม
เฒ่าอยู่นำลูกอยู่นำไผ
อืม
เออ
ฮักแพงกันไว้เนาะ
แต่มันจะไปบ่ได้
เออ
อืม กำลังสิกินข้าวเนาะ กับดอกไม้
เออ กินหน่อไม้บ่มีแกง
เอ อพี่น้องเอ้ย เอาจังได๋ก็สู้ๆเนาะเฮามาเยี่ยมมายามน้องได้เพิ่นนี่แหละเพิ่นก็
เออ
อ่าบ่มีเนาะ
อืม
ดินก็พอได้แต่ดินแม่ย่าแบ่งให้เนาะ
เฮือนเด้อเฮือนเข้าให้
อืม อืม หาซะเด้อแม่ย่าเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อปันชวนเด้อ
เออ เออ
ปันชวนอยู่ดีมีแฮง <laughs> พาซะน้องได้มาเฮือนก่อนเนาะ
เออ
อ่ากินข้าวซะเด้อ
เออ
โอ้หาเชิญแซ่บเชิญแซ่บ โอ้ฟืนอยู่ตุลุมตะลางมันก็หลายเนาะ
ไอ้เอาเตะเด็กจัก
อ่า ที่ทางผู้เอื้อยกับพี่น้องเลยเนาะมุงเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เออเฮือนเรากับพี่น้องเลยเนาะ นี่มีมุ้งมีหมอนนอนอยู่นี่เลยฝนตกเมื่อคืนนี่เป็นจังได
นอนนี่นะ
นอนนี่เลยบ่เปียกบ่
บ่
เออมีแนวมุ้งอะเนาะ
โดย
<laughs> อ่าเด้อสู้ๆเด้อ นี่พี่น้องไอ้บอลคอยรับอะพี่หน้าต่างเนาะ อ่า
จมจ้ะเจ้า
อยู่ไปแบบ กระปอกกระแป๊กพี่น้องเลยเนาะ อืม <laughs> หาสู้ๆเด้อน้องได้
โดย
มื้อนี้มาบุญมากกับบ่มีหยังหลายเอาเงินให้เล็กน้อยไปซื้อ แนวกินแนวอยากให้ลูกเด้อ
โดย โดย
เออ มื้อหน้ามื้อใน มีโอกาสสิมาเยี่ยมใหม่
โดย
เนาะ สู้ๆมีแต่ว่าอยากให้ผัวเจ้าสมแซมเพื่อนที่ว่าพ่อให้พ่อบ่ให้ลูกตกนั่นแหละเด้อ
โดย
อืมเออ <laughs> ไปซะเด้อสบายดีเนาะ
สบายด
สบายีดีสบายดีครับ
อ่าสบายดี
ชื่ออะไรก็ลูกจัน
พัชรา
เพชรฉลาด
โดย
โอ้
อ่าสบายดี
ชื่อม่วนชื่อได้พี่น้องเลยเนาะ
อืม
เออ
ขอบใจไป
ขอบใจ
ไปเด้อ
<laughs> ไปซะเนาะมาขอไม้แน่
เรายาน
อ่า โอเคเด้อสู้ๆเด้อ
โดย
หักแพงกันไว้เนาะ แล้วก็เว้าม่วนเว้าดีอยู่เด้แม่เฒ่าแม่ย่าเจ้าก็ได้
ดีละเห็นอาย
ฮะ
ละเห็นอาย
บ่
ละเห็นอายแล้วว่าดี
เห็นคอยแล้วเว้าดี
อืม
บัดบัดเห็นเจ้าได้จ้ะ
อืม เราก็เว้า <laughs> เราก็ด่า
ด่าเจ้านะ
โดย
อืม อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ สิว่าแนวใดเห็นข่อยแบบว่า หัวม่วน บัดยามบ่เห็นข่อยเจ้าไปบัดเลาร้ายบ่
ก็ให้กันแว่นจ้ะ
เลาร้ายว่าแนวใด
โดยเฮาก็บ่กล้าขึ้นเฮือนเขา
อืม
ย้านเรากินนี่กินนั่นย้านลูกเฮาเอ่ออยากกินนำ
อืม บัดลูกผู้อื่นเลาก็ถูกอยู่บ่ลูกไผผู้อื่นเลาถูกอยู่บ่
บ่ทุกข์
บ่ถูกแต่กับเจ้านี่
โดย บ่ทุกข์มีแต่ลูกชายผู้เดียวแหละเขา
อืม
มีลูกหญิงสองสามคน
อืม
ลูกหญิงแล้วเอาผัวบ้านเดียวกันนี่
อืม
แล้วกันมีหันมากินนำกันลูกเขา
อืม อืม เอาจ้ะสู้ๆเด้อ
โดย
สถานการณ์เพิ่นบ่ให้ขึ้นก็บ่ขึ้นเฮือนก็เนาะ
โดย
อ่าอยู่นี่แหละอยู่ตามเราอยู่ได้แหละเนาะ
โดย
อ่า อ่ามีแต่เพิ่นเว้ามาเจ้าก็บ่ต้องเครียดต้องซังเพิ่นดอกเด้อ
โดย
ให้เพิ่นเว้าโลดเนาะ
โดย
เราเป็นลูกไผ ผู้น้อย เนาะ
โดย
เอาสู้ๆเด้อล่ะสบายดีเด้ออ่ามีอย่างใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้ก็อยากทดสอบทดลองเบิ่งพี่น้องเบิ่งกันเนาะว่าเราสิหาสิเครียดหรือบ่
สบายดี
แต่ว่าเราก็ คือน้องไดเพิ่นว่าก็ เราก็บ่ฮ้ายว่ามากับบ่าวบุญว่าซั่นเนาะแต่ว่าถ้าน้องได้ไปผู้เดียวเราสิฮ้าย สิเว้าสิว่านะพี่น้องอันนี้เราก็บ่รู้กันได้ยินแต่ทางน้องได้เพิ่นเว้าพี่น้องโอ้ยในใจก็บ่อยากให้เป็นแนวนั้นให้ถูกต้องปรองดองกันนี่แหละพี่น้องก็บ่บุญก็ไปบอกเพิ่น เล็กๆน้อยๆเนาะแต่เพิ่นสิเฮ็ดตามบ่าวบุญบอกหรือบ่ก็บ่ฮู้อันนี้เนาะ อ่าเอาซะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยอัปเดตพี่น้องเบิ่งอยู่บ้านซะแล้ว อ่าบุญก็เอาเงิน ปัจจัยเล็กน้อยของบุญเองเนาะไว้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้ออาหารการกินนี่แหละ บ่ได้กูมื้อกูวันไปแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสักคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เข้ามารับมาชม ติดตามเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เซโปนมื้อที่สี่แล้วเนาะทางลุงจันทร์เนาะแล้วก็ลุงใหญ่ กำลังขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ ก็เบิ่งนำกันเนาะทางลุงก็มาเบิ่งเฮือนซานเนาะทางสร้างก็โทษนำอยากได้สังกะสีอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะติดตามเบิ่งนำกันเนาะ เฮ็ดหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเนาะ เป็นสะพานบุญ ที่ดีที่สุดให้กับสังคมเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีบัดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดีเนาะ